มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาถึงสถานที่แล้ว <laughs> โทรสั่ง โทรสั่ง เอา อยู่วัดเด้อครับ เพิ่นโทรสั่ง แต่ว่าบ่มีไผอยู่นี่ ไปทางใดหมดเนาะ คนโทรสั่งเนาะ โทรสั่งก๋วยเตี๋ยวมาทางพี้แหละ แต่ว่าบ่เห็นมีคน เงียบมิดซีรีเลย <laughs> โทรสั่งแล้วบ่เห็นมีไผอยู่นี่เนาะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ บรรยากาศ ไปแต่ละหม่องก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เพิ่นบอกว่าเอาข้าวไปให้หลวงพ่อเลย แล้วยังมาเอาเงินนำแม่ค้า เพิ่นว่า
บ่เห็นมีไผเนาะพี่น้อง เงียบเลยบัดนี้ บัดนี้ก็สิออกไปแล้วเด้อบัดนี้ เพราะว่าบ่เห็นมีคนอยู่นี่ เอา